สวัสดีครับทุกคนพบกับรายการ Fanhero Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จากคลิปวิดีโอก่อนนะครับที่ผมได้เคยทำเรื่องราวการก่อกำเนิดแห่งจักรวาล Marvel Zombie ไปแล้วนะครับ ในตอนที่มีชื่อว่า Marvel Zombies Dead Days ปฐมบทแห่งฝันร้ายเนี่ย ก็ได้มีผู้ชมเนี่ยให้ความสนใจเนื้อหาของ comic เรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เราก็เลยจะมาทำในส่วนของเรื่องราวภาคต่อนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาหนังสือการ์ตูนที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการ crossover กันระหว่างจักรวาล Ultimate กับจักรวาลซอมบี้ด้วย ซึ่งจะไปปรากฏอยู่ใน comic Ultimate Fantastic Four เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม นะครับ หากใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนเนี่ยแนะนำให้กลับไปดูก่อนได้นะครับใน Marvel Zombies Dead Days เพราะว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นปฐมบทหรือว่าเป็นเรื่องราวการก่อกำเนิดของจักรวาลซอมบี้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มอรรถรสแล้วก็ความสนุกของเนื้อเรื่องนะครับ มาพูดถึงความเดิมตอนที่แล้วก่อนนะครับ หลังจากที่กลุ่ม Fantastic Four Zombie ได้บุกเข้าไปในห้องนิรภัยภายในยาน Helicarrier เพื่อหมายแย่งชิงเครื่องส่งผ่านข้ามมิติมาจากนิกฟิวรี่และหวังที่จะใช้มันในการออกตามล่าหาอาหารในจักรวาลแห่งอื่น แต่ด้วยความเสียสละของฟิวรี่ เขาจึงได้บอกให้ทอจัดการทำลายเครื่องข้ามมิตินี้ทิ้งเสีย เพื่อไม่ให้ความปรารถนาของเหล่าผีดิบซอมบี้เป็นจริงได้เหล่าซอมบี้ที่โกรธแค้นต่อการกระทำของเขา ได้พร้อมใจกันรุมกินถึงเนื้อของนิกฟิวรี่อย่างสะใจ และในตอนท้ายของเรื่อง ลิลลี่ชาร์ด มาเวลซอมบี้ผู้เป็นหนึ่งในตัวต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ได้กล่าวว่าเขาจะพยายามหาหนทางซ่อมแซมเครื่องมือชิ้นนี้ ให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมให้จนได้ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นเช่นไร เชิญติดตามได้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น เมื่อกลุ่ม Fantastic Four แห่งจักรวาล Ultimate เดินทางกลับมายังตึกฐานบัญชาการเบ็กสเตอร์ หลังจากการทำภารกิจบางอย่างของพวกเขาได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้ว ดรแฟรงคินสตอร์ม พ่อของซูซาน และจอห์นนี่สตอร์ม ออกมายืนดักรอพวกเขา เขาเอ่ยกับรีดด้วยสีหน้าขุ่นเคืองว่า เธอต้องอธิบายให้ฉันฟังรีด พวกเธอไปไหนมา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รีดอธิบายให้ดรแฟรงคินฟังว่า มีกลุ่มผู้มีพลังพิเศษขโมยงานวิจัยเรื่องเครื่องเดินทางข้ามกาลเวลาของเขาไป และต้องการที่จะใช้มันเพื่อสร้างความปั่นป่วนให้กับกระแสเวลา แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้ถูกคลี่คลายลงหมดแล้ว ด้วยฝีมือของกลุ่ม Ultimate Fantastic Four ดรแฟรงคินไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ความประมาทเลินเล่อของรีดเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายนี้ขึ้นมา แถมการกระทำของเขาก็กำลังทำให้ลูกสุดที่รักทั้งสองของแฟรงค์เข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอันตราย ถึงแม้ทั้งซูและจอห์นนี่จะพยายามพูดจาแก้ต่างให้รีดอย่างไร แต่ดรแฟรงคินก็ยังคงรู้สึกว่ารีดนั้นยังคงเป็นฝ่ายที่สมควรถูกตำหนิอยู่ดี ฉันคิดว่าเธอคงจะได้รับบทเรียนจากอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วนะ ว่ามันเกิดมาจากความสะเพร่าของตัวเธอเอง ลิลลี่ชาร์ดได้แต่ก้มหน้าลง เขาไม่พูดอะไรออกมาทั้งสิ้น สักพัก ดอกเตอร์แฟรงคินจึงได้กล่าวต่อว่า ฟังฉันนะรีด ที่ฉันพูดเนี่ยไม่ได้มีความต้องการที่จะขัดความคิดสร้างสรรค์ของเธอหรอกนะ แต่การกระทำของเธอกำลังทำให้เหล่านักวิจัยที่นี่เป็นกังวล ทั้งเรื่องคดีความที่เธอไปก่อเอาไว้ หรือแม้แต่หน้าที่การงานต่างๆ ที่เธอควรจะใช้เวลาเพื่อรับผิดชอบต่อมันมากกว่านี้ก็ตาม เธอไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะรีด เธอคือนักวิทยาศาสตร์ สัญญากับฉันได้ไหม ว่าเธอจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ฉันต้องโกรธเธอแบบนี้อีก สัญญาว่าเธอจะทุ่มเทต่อหน้าที่การงานของเธอ ให้มากกว่าเดิมนะ ถึงแม้ลีดหนุ่มจะเอ่ยปากรับคำ แต่เขากลับแอบไขว้นิ้วไว้ที่ด้านหลังเอาไว้เป็นเชิงปฏิเสธ เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงแล้ว ทุกๆคนจึงได้เดินแยกย้ายกันจากไป หลังจากนั้นไม่นาน ลีดก็กลับไปยังห้องทดลองของเขา และเริ่มรื้ออุปกรณ์ในห้องออกมาทีละชิ้น ตอนนั้นเองก็มีใครบางคนเดินเข้ามาในห้อง เมื่อลีดหันหลังไปแล้วพบว่าเป็นซูสตอมแฟนสาวของเขา ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา ซูกล่าวทักท้วงรีดเรื่องที่พวกเขาจะต้องออกไปงานเลี้ยงด้วยกัน แต่ลีดกลับลืมมันเสียสนิท อีกทั้งเมื่อซูเห็นเครื่องมือต่างๆในห้องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามห้วงมิติของรีดก็เกิดรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา เพราะพ่อของเธอได้พูดจาตักเตือนรีดไปแล้ว แต่รีดก็ไม่รับฟังอะไรทั้งนั้น แถมยังกล่าวอีกว่าซูจะต้องไม่นำเรื่องนี้ไปบอกให้กับดอกเตอร์แฟรงคินสตอมรับรู้เด็ดขาด ซูจึงได้พูดกับรีดว่าถึงแม้พ่อของเธอจะบ้างานวิจัยมากเพียงใด แต่นั้นมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่แม่ของเธอท่านได้จากไปแล้ว ไม่เหมือนกับรีดที่เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของตัวเอง จนละเลยคนที่อยู่รอบข้าง เธอกล่าวจบก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป ตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ต้องห่วงหรอก ซูน่ะก็เป็นแบบนั้นเสมอนั่นแหละ เธอจะชอบทำหน้าบึ้งและไม่พูดไม่จาอยู่ตลอดเวลาที่เธอโมโห แต่อีกไม่นานเธอก็จะหายโกรธเอง เชื่อฉันสิ ฉันพูดมาจากประสบการณ์โดยตรงของฉันเองเลยล่ะ ภาพฉายให้เห็นถึงรีดในวัยผู้ใหญ่ที่กำลังติดต่อมาจากอีกห้วงมิติหนึ่ง รีดริชาร์ดหนุ่มจักรวาลอัลติเมทเอ่ยถามรีดวัยผู้ใหญ่ถึงเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างๆว่าเขานั้นคือใครกัน รีดวัยผู้ใหญ่จึงได้ตอบกลับไปว่าเด็กคนนี้ก็คือแฟรงคินริชาร์ดลูกชายสุดที่รักของเขากับซูสตอม รีดวัยผู้ใหญ่กล่าวว่าเขาได้อ่านข้อมูลของจักรวาลแห่งนี้ที่อัลติเมทรีดริชาร์ดส่งให้ดูทั้งหมดแล้ว และเขาก็รู้สึกสนใจมันเป็นอย่างมาก ทีมอเวนเจอร์สของจักรวาลเธอถูกเรียกขานว่ากลุ่ม The Ultimate ตึกเบ็กสเตอร์ของเธอก็ดูแตกต่างไปจากตึกของฉันโดยสิ้นเชิง แถมจำนวนของเหล่ายอดมนุษย์ของโลกเธอ ยังมีน้อยกว่าของจักรวาลเราเสียอีก ตอนนั้นเองที่ลีดริชาร์ดหนุ่มอัลติเมทกล่าวถามลีดริชาร์ดวัยผู้ใหญ่ว่า องค์กรที่เขาทำงานอยู่ต้องคอยมีใครมาบงการบังคับ ออกคำสั่งบ้างหรือเปล่า ซึ่งลีดวัยผู้ใหญ่ก็ตอบกลับไปว่าไม่มี เนื่องจากในสถานที่ของเขา ตึกเบ็กสเตอร์เป็นเพียงองค์กรอิสระที่ไม่หวังผลทางกำไรมากมายนัก เมื่ออัลติเมทลีดได้ฟังดังนั้น เขาก็รู้สึกอิจฉาลีดวัยผู้ใหญ่ขึ้นมาทันที ถึงแม้เขาจะรักสถานที่แห่งนี้เสมือนบ้านของตนเองก็ตาม แต่เขาก็ไม่ชอบการถูกบังคับให้อยู่แต่ในกรอบเอาเสียเลย อัลติเมทลีดได้กล่าวว่าเขาสนใจเรื่องที่ลีดริชาร์ดได้เคยยื่นข้อเสนอเรื่องการรวมกลุ่มกันระหว่างมิติมัลติเวิร์สเพื่อการปฏิบัติภารกิจที่สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้แผนการของพวกเขากำลังเป็นไปได้ด้วยดี อัลติเมทลีดสร้างเครื่องเดินทางข้ามมิติขึ้นมา ตามแบบแปลนที่ลีดวัยผู้ใหญ่ส่งมาให้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องทดลองใช้มันแล้ว ลำแสงสายหนึ่งสว่างวาบขึ้นมาบนตัวเครื่อง อัลติเมทลีดอันตรธานหายไป ก่อนที่จะโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ในสถานที่ที่ตัวของเขาเองนั้นไม่คุ้นชิน ตึกเบ็กสเตอร์ของจักรวาลแห่งนี้ มันช่างดูรกร้างว่างเปล่าเสียเหลือเกิน ลีด อัลติเมทลีดออกตามหาลีดวัยผู้ใหญ่ ที่เป็นคนบอกให้เขาเดินทางมายังสถานที่แปลกประหลาดแห่งนี้ แต่ระหว่างทางที่เขาก้าวเดิน กลับพบเห็นแต่เพียงบ้านเมืองสิ่งปลูกสร้าง ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง กับนกอีกาที่กำลังฉีกกินซากศพของเหล่าคนตายอยู่ ในระหว่างที่ลีดกำลังประหลาดใจอยู่นั้น เงาดำสี่ร่างก็ได้ค่อยๆสาวเท้าเข้ามายังเขา และสิ่งที่ปรากฏให้ประจักษ์ไว้เบื้องหน้านั้นก็คือ เหล่าแฟนตาสติกโฟร์แห่งจักรวาล Marvel Zombie นั่นเอง รู้สึกยังไงกับการเดินทางบ้างล่ะ ไอ้หนู เขาว่ากันว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น เพียงเมื่อลำแสงสายหนึ่งที่สว่างวาบลงมาจากฟากฟ้า พาดผ่านดวงดาราและกลุ่มเมฆหมอก ความหิวโหยถูกนำพามาพร้อมกับแสงสายนั้น เหล่าอเวนเจอร์สเป็นคนกลุ่มแรกที่มุ่งหน้าไปยังสถานที่เกิดเหตุ เจ้ากัปตันอเมริกาผู้โง่เขลากล่าวกับทุกคนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปได้ด้วยดี กลุ่มฮีโร่อเวนเจอร์สจะเป็นฝ่ายจัดการกับเรื่องนี้เอง แต่สิ่งที่พวกมันคาดคิดไม่ถึงนั้นก็คือ เจ้าไวรัสตัวร้ายเล็งเป้าหมายที่จะแพร่เชื้อให้กับเหล่าฮีโร่ในมิติแห่งนี้อยู่แล้ว และนั่นก็คือแผนการการบริโภคครั้งยิ่งใหญ่ของพวกมัน โดยการกระจายเชื้อไวรัสให้กับเหล่าฮีโร่ และส่งพวกเขาไปเล่นงานพวกเดียวกันเอง หลังจากนั้นไม่นาน ภายในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความพินาศก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งดวงดาว เพียงแค่ซูเปอร์ฮีโร่ผู้ติดเชื้อเพียงหนึ่งเดียว และนั่นก็เป็นต้นเหตุของการสูญสิ้นแห่งอารยธรรมของพวกเรา หลังจากลิลิชาซอมบี้เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนมิติแห่งนี้ เขาก็หันมายิ้มเยาะให้กับอัลติเมทลีดอย่างสะใจ ที่เขาล่อลีดหนุ่มมายังมิติแห่งนี้ ก็เพื่อต้องการใช้เครื่องข้ามมิติของทั้งสองโลก เดินทางไปหาอาหารในจักรวาลอัลติเมทนั่นเอง ลีดซอมบี้ยื่นแขนยาวออกไปจับตัวลีดหนุ่มมาไว้ได้ และบอกให้ซูสตอมซอมบี้สร้างสนามพลังขึ้นมากักขังเขาเอาไว้ซะ แต่แล้วลีดหนุ่มก็ได้ใช้เสี้ยววินาทีนั้น สลัดตัวหลุดออกมาจากลีดซอมบี้เป็นผลสำเร็จ และหนีลงไปตามท่อระบายน้ำเบื้องล่าง บ้าเอ้ย มันกำลังจะหนีไปแล้ว Human Torch รีบห่อไล่ตามลีดหนุ่มไปทันที แกมาที่นี่เพราะบอกว่าอยากจะเป็นฮีโร่ที่แท้จริงไม่ใช่เหรอลีด ฮีโร่เขาไม่วิ่งหนีหางจุดตูดแบบนี้หรอกนะพวก Human Torch ติดตามลีดต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้วเขาต้องคลาดสายตา ลีดแอบหลบตัวอยู่ด้านข้าง และปีนขึ้นมาเหนือพื้นดินได้ในที่สุด ลีดหนุ่มมองไปยังวิวทิวทัศน์ของเมืองแห่งการสูญสลาย เขากล่าวโทษตัวเองที่หลงกลลีดซอมบี้จนต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ตอนนั้นเองเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด มีใยแมงมุมสายหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเขา และตรึงเขาเอาไว้เข้ากับผนังกำแพงเมือง บุรุษที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ห้อยหัวลงมาจับจ้องมองไปที่ลีดหนุ่มอย่างประหลาดใจ นายพูดถูกแดร์เดวิล หมอนี่ยังสะอาด เขายังไม่ติดเชื้อ กองทัพมาเวลซอมบี้ค่อยๆดาหน้ากันเข้ามาอย่างลีดหนุ่ม ตอนแรกเหล่าผีดิบต่างสงสัยว่าเจ้าผู้ชายคนนี้มันเป็นใครกัน ทำไมหน้าตาของเขาจึงละม้ายคล้ายคลึงกับลีดริชาร์ด ต่างก็เพียงแค่ว่าลีดหนุ่มนั้นดูจะอ่อนกว่าสักยี่สิบปีเห็นจะได้ แต่พวกมันไม่สนใจ อะไรที่ยังคงมีชีวิต มีความสดใหม่ ก็ถือว่ามันคืออาหารนั้นแสนโอชะ ในตอนที่เหล่ามาเวลซอมบี้กำลังจะลุมกินโต๊ะลีดหนุ่มอยู่นั่นเอง ตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ได้เกิดถล่มลงมา และผู้ที่ปรากฏต่อสายตาของทุกคนนั้นก็คือ ฮัก ฮักซอมบี้วิ่งมาด้วยความเร็วสูง มันกระแทกเหล่าซอมบี้ที่อยู่รอบข้างจนกระเด็นไปคนละทาง ฮักรู้ว่าลิตเติ้ลแมนหิว แต่ฮักหิวที่สุด ฮักรีบเข้าไปคว้าตัวลิตหนุ่มเอาไว้ หวังจะจับฉีกกินเป็นอาหารมื้อค่ำ แต่แล้วรถบรรทุกคันมหึมา ก็ตกลงมาจากฟากฟ้า โอ้พระเจ้าทุกคนวิ่งแล้วเข้า กัปตันอเมริกาตะโกนก้องออกคำสั่ง ยานพาหนะโลหะมากมายล่วงหล่นลงมาทับร่างของเหล่ามาเวลซอมบี้ เกิดแรงระเบิดกึกก้อง สนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ ทางด้านของลีดหนุ่มที่ตกตะลึงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ได้มีมือหนึ่งยื่นเข้ามาทางเขา มากับฉันซะ ฉันรู้ว่านายกำลังตื่นกลัว แต่ในยามนี้ ฉันคือความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่นายมี ด้านของจักรวาลอัลติเมท กลุ่มแฟนตาสติกโฟร์ก็กำลังสงสัยว่าลีดนั้นหายตัวไปอยู่ที่ไหนกันแน่ เพราะเมื่อพวกเขาเข้ามายังห้องทดลอง ก็พบแต่เพียงแท่นอุปกรณ์บางอย่าง ที่ดูคล้ายคลึงกับเครื่องข้ามมิติเท่านั้น ย้อนกลับไปยังจักรวาล Marvel Zombie แมกนิโตนำพาลีดวัยหนุ่มมายังสถานที่หลบภัยของเขา และในสถานที่แห่งนี้เองก็ยังมีประชาชนที่เหลือรอดอยู่อีกเพียงสามคน ได้แก่ แคลลี่ หญิงสาวในชุดดำ กับสองพ่อลูก แดนนี่ และมินนี่ไกรเวล ทุกคนแม้แต่แมกนิโตต่างสงสัยว่าทำไมลีดหนุ่มถึงได้มีหน้าตาคล้ายคลึงกับลีดซอมบี้มากถึงขนาดนี้ ลีดจึงอธิบายไปว่าเขาถูกลีดซอมบี้หลอกล่อให้สร้างเครื่องข้ามห้วงมิติเดินทางมายังจักรวาลแห่งนี้ เมื่อแมกนิโตได้ฟังดังนั้น เขาก็กล่าวออกมาว่า ถ้าลีดหนุ่มสามารถใช้เครื่องข้ามมิติเชื่อมต่อกันกับของลีดซอมบี้และเดินทางมาที่นี่ได้แล้วก็ ลีดซอมบี้ก็คงจะสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ลีดหนุ่มได้ยินดังนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก โอ้ลีดมันสายเกินไปซะแล้ว จักรวาลของเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย ทางด้านของตึกเบ็กสเตอร์แห่งจักรวาลอัลติเมท เครื่องข้ามมิติก็เกิดสว่างขึ้นมา ส่องแสงเจิดจ้าไปทั่วห้อง และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ปรากฏสู่สายตาของคนทั้งสามเหล่าซอมบี้แฟนตาสติกโฟร์ คนทั้งสามตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก แย่ละนี่มันไม่เจ๋งเอาซะเลย ฮิวแมนทอร์ชซอมบี้ใช้เปลวเพลิงโจมตีใส่เหล่าแฟนตาสติกโฟร์ที่อยู่ตรงหน้า แต่ซูสตอมก็ใช้สนามพลังกั้นเอาไว้ได้ทัน พวกเขารีบวิ่งหนีออกไปจากห้อง เบนกริมรีบปิดประตูเหล็กลงมาขังพวกมันเอาไว้ ระบบรักษาความปลอดภัยภายในห้องเริ่มทำงาน โดยการปล่อยแก๊สออกมา ซูสตอมซอมบี้บอกให้ทุกคนมารวมตัวกัน ถึงจะสร้างสนามพลังขึ้นมาเพื่อต้านมันเอาไว้ แต่ลีซอมบี้ปฏิเสธ เริ่มมันซะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะถูกจับขังเอาไว้โดยประตูงี่เง่านี่หรอกนะไฟ ลีซอมบี้ใช้ skill พิเศษลอดตัวผ่านช่องแคบของประตูออกมา ซึ่งนั่นทำให้ซูสตอมรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เพราะประตูนี้มีถึงห้าชั้น และหนาแน่นมากพอ แม้กระทั่งอากาศเองก็ไม่สามารถเล็ดลอดผ่านออกมาได้ ลีซอมบี้ลอดตัวออกมาได้สำเร็จ ก็พยายามที่จะกัดแพร่เชื้อใส่เบนกริม แต่แล้วเขาถูกซูซานใช้สนามพลังทำลายสมองซีกหนึ่งของเขาทิ้ง จนลีซอมบี้สิ้นฤทธิ์ไปในที่สุด ตอนนั้นเองที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ซูกล่าวว่าซอมบี้ที่เหลืออีกสามตนถูกขังเอาไว้ในห้อง ต้องรอจนกว่าแก๊สด้านในจะทำให้พวกมันแข็งตัว จึงจะสามารถเข้าไปได้ ทางด้านของรีดหนุ่มกับกลุ่มผู้รอดชีวิต แมกนิโตกล่าวว่าพวกเขานั้นมีทางออกเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการมุ่งหน้าไปยังตึกเบ็กสเตอร์ แล้วใช้เครื่องข้ามมิติของรีดเดินทางไปยังมิติอัลติเมทจึงจะสามารถหลบหนีจากฝันร้ายในครั้งนี้ไปได้ ตอนที่ทุกคนกำลังปรึกษาแผนการกันอยู่นั้น เหล่ามาเวลซอมบี้ที่ได้กลิ่นที่ซ่อนของพวกเขา ก็ได้บุกทลายกำแพงเข้ามาอย่างกระทันหัน วูล์ฟเวอรีนพูดถูก พวกมันมากระจุกอยู่ที่นี่อย่างกับปลาซาดีนไม่มีผิด แมกนิโตใช้พลังกลายพันธุ์ของตน ควบคุมรถไฟสายหนึ่ง เข้าพุ่งชนเหล่ามาเวลซอมบี้เพื่อถ่วงเวลา และรีบสั่งให้ทุกคนออกวิ่ง โดยใช้เส้นทางรถไฟที่ตกลงกันไว้ มุ่งหน้าไปยังตึกเบ็กสเตอร์ให้เร็วที่สุด แต่แล้วเมื่อทุกคนมาถึงภายในเมือง ก็ได้พบเข้ากับมาเวลซอมบี้กลุ่มใหญ่ที่มาดักรอพวกเขาอยู่ เนื้อผู้หญิงต้องเป็นของฉัน ซอมบี้ไจแอนท์แมนโห่ร้อง ตอนนั้นเองเหล่าซอมบี้ก็เกิดดิ้นทุรนทุรายขึ้นมา ตาของพวกมันถูกอะไรบางอย่างโจมตี และผู้ที่โผล่ออกมาให้ความช่วยเหลือพวกเขา ก็คือกลุ่ม Fantastic Four แห่ง Ultimate Universe นั่นเอง ลีดดีใจที่ครอบครัวของตนเองยังปลอดภัย เขาเข้าสวมกอดซูเป็นการใหญ่ ส่วนทั้งเบนกริมและจอห์นนี่ก็เริ่มเปิดฉากโจมตีใส่เหล่าซอมบี้ที่อยู่รอบบริเวณนั้น แต่แล้วฮักซอมบี้ก็พุ่งตัวลงมาบนพื้น เบนกล่าวว่าเขาจะเป็นฝ่ายจัดการเอง พร้อมทั้งพุ่งตัวเข้าใส่ฮักอย่างอาจหาญ สงสัยมานานแล้วว่าฉันจะล้มเจ้านี่ได้หรือเปล่า เบนกริมอัปเปอร์คัตใส่หน้าของฮักซอมบี้จนเขาล้มไปกองกับพื้นอย่างง่ายดาย นั่นคงจะเป็นคำตอบของคำถามแล้วล่ะนะ ฮิวแมนทอร์ชใช้พลังหลอมละลายเพดานของตึกเบ็กสเตอร์เพื่อสร้างทางลัด ทำให้แมกนิโตสามารถใช้พลังสร้างลิฟต์พาพวกเขาลอยขึ้นไปได้อย่างรวดเร็ว ทุกคนหลบหนีการไล่ล่าของเหล่าซอมบี้มาจนถึงเครื่องเดินทางข้ามมิติได้สำเร็จ แต่แล้วแมกนิโตก็กล่าวว่า พวกเธอไปซะเถอะ ฉันยังไปไม่ได้ ฉันควรจะอยู่ที่นี่ อะไรนะ ลีดอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ แมกนิโตกล่าวว่าเขาจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ เพื่อทำลายประตูมิตินี้ทิ้งซะ ไม่เช่นนั้น พวกผีดิบอาจจะหาทางใช้เครื่องนี้ติดตามพวกเขาต่อไปได้อีก นี่มันไม่ได้หมายความว่าฉันเป็นคนกล้าหาญอะไรหรอกนะ ฉันก็ไม่อยากตายไม่ด้อยไปกว่าที่ทุกคนรู้สึก แต่ฉันเป็นเพียงคนเดียวที่มีพลังมากพอ ที่จะทำลายเจ้าสิ่งนี้ และหยุดพวกมัน หยุดความบ้าคลั่งนี้เอาไว้ได้ เขาพูดถูกแล้ว มันเป็นหนทางเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น มินนี่กล่าว ลาก่อน มินนี่ที่รัก ฉันขอให้เธอโชคดีนะ เมื่อแมกนิโตกล่าวจบ ทุกคนก็ได้อันตรธานกลับไปยังมิติอัลติเมท หลังจากนั้นการระเบิดครั้งใหญ่ก็ได้อุบัติขึ้น เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นเช่นไร ติดตามต่อได้ใน comic Marvel Zombies ภาคหนึ่งนะครับ